ตื่นมาแล้วรู้สึกเหมือนมีคนเอาค้อนปอนมาทุบหัวใช่ไหมครับ คอแห้งผากเหมือนทะเลทราย แล้วโลกก็หมุนติ้วจนอยากจะมุดกลับลงไปในเตียง ใจเย็นๆครับ สิ่งที่คุณกำลังเจอคือ สงครามเคมีในร่างกาย และการจะรอดจากศึกนี้ คุณต้องการวิทยาศาสตร์ครับ วันนี้ผมสรุป สาม สิ่งที่ต้องทำทันที เพื่อชุบชีวิตคุณให้กลับมาปกติในเวลาที่สั้นที่สุด เลิกทำตามความเชื่อผิดๆ แล้วฟังทางนี้ครับ ข้อแรก หยุดภาวะสมองหดตัวด้วยอิเล็กโทรไลต์ครับ แอลกอฮอล์คือสารขับปัสสาวะตัวฉกาจมันหลอกให้ไตของคุณทิ้งน้ำและเกลือแร่ออกไปจนหมด ผลคือสมองของคุณขาดน้ำจนหดตัวลง และดึงรั้งเนื้อเยื่อ นั่นคือที่มาของความปวดหัวระเบิดครับ ดังนั้นอย่าดื่มแค่น้ำเปล่าเพียวๆในปริมาณมาก เพราะมันจะยิ่งเจือจางเกลือแร่ในเลือดคุณ ให้ดื่มน้ำแร่ น้ำเกลือแร่ หรือน้ำมะพร้าวสดทันที เพื่อเติมโซเดียมและโพแทสเซียมกลับเข้าสู่ระบบประสาท นี่คือการซ่อมแซมจากระดับเซลล์ที่เร็วที่สุดครับ ข้อที่ สอง ส่งอัศวินไข่ไปทำลายสารพิษครับ ร่างกายคุณตอนนี้เต็มไปด้วยอะซิโตแอลดีไฮด์ซึ่งเป็นสารพิษร้ายแรงที่เป็นผลผลิตจากการย่อยแอลกอฮอล์ วิธีจำกัดมันที่ดีที่สุด คือการกินไข่ต้มหรือไข่ลวกครับ เพราะในไข่มีกรดอะมิโนที่ชื่อว่าแอลซิสตีนสูงมาก สารตัวนี้จะเข้าไปจับกับสารพิษ แล้วเปลี่ยนมันให้กลายเป็นสารไม่มีพิษก่อนขับออกทางปัสสาวะ และถ้าจะให้ดีที่สุดให้เติมน้ำผึ้งหรือผลไม้รสหวานเข้าไปด้วย เพราะน้ำตาลฟรุกโตสจะช่วยเร่ง speed ให้ตับเผาผลาญแอลกอฮอล์ได้เร็วขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ข้อที่ สาม กฎเหล็ก ห้ามกินยาพาราเซตามอลเด็ดขาด หลายคนพลาดตรงนี้ครับ ปวดหัวปุ๊บหยิบพาราปั๊บ แต่นี่คือตั๋วเที่ยวเดียวสู่ภาวะตับวาย เพราะตับของคุณกำลังทำงานหนักเกินร้อยเพื่อกำจัดแอลกอฮอล์ การส่งยาพาราเข้าไป จะทำให้เกิดสารพิษชนิดรุนแรงที่ทำลายเซลล์ตับโดยตรง ถ้าปวดหัวจนทนไม่ไหวจริง ๆ ให้เลือกใช้ยากลุ่มไอบูโปรเฟน จะปลอดภัยต่อตับมากกว่าในเวลานี้ครับ จำไว้นะครับ ดื่มน้ำเกลือแร่ กินไข่ และห้ามพารา ทำสามอย่างนี้แล้วไปพักผ่อนอีกนิด ร่างกายคุณจะขอบคุณคุณแน่นอน ใครมีสูตรแก้แฮงค์ส่วนตัวแบบไหน หรือเคยพลาดทำอะไรลงไปบ้าง คอมเมนต์แชร์กันหน่อยนะครับ และอย่าลืมส่งคลิปนี้ให้เพื่อนสายปาร์ตี้ของคุณด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ